สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำโปรแกรมทำให้ตัวของคุณประมาณว่าไม่ใช่เหมือนเดิมนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้ครับ ก็ โปรแกรมตัวนี้มีชื่อว่า Zero นะครับ หรือแปลว่าศูนย์นั่นแหละครับ <laughs> นะครับที่เข้าก็เข้าไปใน Play Store นะครับ โหลดตัวนี้มาครับ Zero Launcher นะครับพิมพ์เข้าไป Zero แล้วมันจะเจอเองครับ แล้วคุณก็กดเข้าไปในโปรแกรมนะครับ ตอนนี้ผมหาการตั้งค่าอยู่ ตอนแรกหน้าจอ Samsung คุณจะเป็นประมาณนี้ครับ ก็ไม่สวยเลย เวลาเอาภาพพื้นหลังก็ไม่พอดีนะครับ คุณก็กดเข้าไปที่โปรแกรม Zero ทันทีนะครับ พอกดปุ๊บเนี่ย คุณก็จะขึ้นมาแบบนี้ เพราะมันยังไม่สวยว่าต้องทำยังไง คุณกดเข้าไปในทีมครับ ก็ไปทีมคุณก็เนี่ยครับ มันจะเลือกตรงนี้ให้นะครับทีม แล้วคุณก็เลื่อนหานะครับ ใครใช้แบบผมก็ใช้นะครับ คุณก็เลื่อนหาเนี่ยผมใช้ทีมนี้ครับเนี่ยครับ เนี่ยวาเลนไทน์นะครับ กดเข้าไปเลย ตอนแรกมันจะมีปลดล็อกกับดาวน์โหลด แล้วก็ปรับใช้ ของผมดาวน์โหลดมาแล้วก็กดปรับใช้เลยครับ นับฟรีตลอดไปนะครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้กด Zero แล้วกดตลอดไปนะครับ นะครับ แค่นี้นะครับ หน้าจอของคุณก็จะเป็นแบบนี้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเสริมกัน อีกวิธีหนึ่งครับ ตอนแรกหน้าจอของคุณเวลาคุณโหลดมา หน้าจอของคุณเวลาคุณเลื่อนมันจะเป็นแบบนี้ครับ เนี่ยครับใช่ไหมครับ คุณอะต้องนะครับ คุณต้องกดหน้าจอค้างครับ มันจะขึ้นแบบนี้ คุณกดเอฟเฟกต์ครับ คุณกดผ้าครับ ผมคงอาจจะกดนุ่มก็ได้ครับ เนี่ยครับ สวยดี แต่ผมขอใช้ผ้าแล้วกันครับ หน้าจอแล้วครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อืม ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ